สวัสดีนะทุกคนมื้อนี้ก็ร้อนแน่อากาศร้อนแน่ตอนนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งอ่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงพระบางเนาะแนะนำไปเบิ่งตอนนี้เราก็มารอคิวที่ว่าจะซื้อปีเนาะโอ้นักท่องเที่ยวหลายไปซื้อปีเบิ่งการซื้อปีกรุณาแจ้งบัตรเข้าชมผู้หนึ่งเท่าไหร่อะสองคนคนหนึ่งห้าพันได้เด้อเด้อบัตรเด้อบัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์เนาะคนหนึ่งห้าพันกีบห้าพันกีบต่อคนบ่ได้แพงพี่น้องเป็นมีเว็บตัวสแกนเนี่ยเอา คิว อาร์ code นี่ คิว อาร์ code ตรงนี้นี่อ่าเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งอยู่ในเลยเนาะอยู่ในพิพิธภัณฑ์พุ่นบัตรปีแม่นบัตรมาเด้อมาติดตามเบิ่งนำกันนะทุกคนเจ้าก็อย่ามาเกินหลายอย่ามาไกลหลายเข้าใจอยู่บ่นี่ทุกคนความงามเนาะเป็นพิพิธภัณฑ์ของอ่าหลวงพระบางนะเดี๋ยวนำมาเด้อนำมาเบิ่งนำกันว่าอ่าตัวนี้จะเป็นแบบเป็นบัตรนะเพิ่นขึ้นไปกราบใบนะหรือเราจะไปทางนี้ก่อนเพราะว่าคนหลายโพดคนมันหลายโพด
ถ่ายว่าได้มาพระราชวัง
ทางนี้เด้อเนาะเป็นแบบทางสองภาคทางนี่จะเป็นแบบต้นตาลหมดนะ จะเป็นต้นตาลทั้งสองภาคเลย แล้วทางหน้านี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แต่จะเป็นอ่าช้างสามหัว เป็นตัวนี้จะเป็นแบบช้างสามหัวก็คือแบบ อ่าธงชาติของลาวเราแต่กี้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันขึ้นไปชมอยู่เทิงพู้น อยู่จุดนี้เพิ่นก็จะมีแบบเอ่อปืนที่ว่า เขาเจ้าเฮ็ดสงครามเมื่อก่อนนะเพิ่นจะมาโชว์ไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นปืนคกเนาะ จะเป็น ปืนคก แนวนี้เด้อเนาะเป็นหยังเขาเจ้าจึงเอิ้นว่าปืนคกเพราะว่าเขาเจ้าใช้อัน คือภาษาท้องถิ่นเราก็คือใช้ ใช้มือเนาะใช้มือใส่กระสุนอยู่ทางปลายนี้แล้วก็จะเอาไม้แหย่เข้าไปนี่ เอาไม้แหย่เข้าในรู แล้วก็จุดชนวนอยู่ทางนี้เนาะ ทางหลังพี่เนี่ย หยับเข้ามาไกลๆนี่เดี๋ยวจะเห็น จุดนี้ก็คือแบบสายชนวนเนาะที่ว่าเขาเจ้า แหย่ลงไปเนาะเขาเจ้าแหย่ลงไปแล้วเขาก็จะเอาก็ไฟจุดแล้วก็ มีทางมือแล้วก็เป็นลูก อ่าลูกปืนเนาะ แล้วก็จะพุ่งออกทางปลายพู้น ไปเอาขึ้นไปเทิงเลย นำเบิ่งนำมาเบิ่งยาวๆเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอยู่ในนี่อีกเนาะ มาเลยมาเลย เลี้ยวปลดเกิบก่อนเด้อเนาะ เขาเจ้าให้ปลดเกิบก่อนจะเข้าไปใน อืม ฝากเครื่องอยู่ทางใดเอ่ย อยู่หลุมนั่นล่ะ ได้หนึ่งสิ้นเขาเนาะ